ไอ้สิงไอ้สิงเชียร์ไอ้สิงไอ้เชียร์ดิเชียร์ไอ้สิง
ฮะ
เต็งเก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  เต็งเกเต็งเก
เอ้า
แม่รานีคุณแม่รานี
โอ้พี่เด้งพี่เด้งโอ้โหพี่เด้ง มาเลยจ้าพี่น้องเด้อขอบพระคุณคุณจัมโบ้ขอบคุณคุณบีบีครับขอบพระคุณ เอฟ ซี
เอฟเฟกต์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 
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มามาเอฟเฟกต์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 
เขียนได้แล้วเขียนได้แล้ว
ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบพระคุณ
ท่านไอ้ไอ้ไอ้วันนี้อ่ะมัน วันนี้
แม่ทับทิมใกล้คลอดแล้วครับ
เยอะเจ้าล่างหกเลย
บักเสือบักเสือจะไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนี่ยบักเสือเนี่ย
ไล่เริ่มหกแล้ววันนี้
เออ เอามาเด้อจ้าพี่น้องเอาพ่อป๊อปคอร์นขึ้นไปท่าบนละพ่อป๊อปคอร์น เอามาเด้อพี่น้องมาเด้อ เอฟ ซี บัวบานสู้สู้ อ้าว แบตเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในฝั่งนี้ โอ้ กำเลยทีนี้เอามาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อจ้าเด้อสวัสดีแซมจะไปแห่ไหนพรุ่งนี้รับงานไว้สองแสนครับพี่น้อง รับงานแห่อ้อมหมู่บ้านไว้สองแสนบาทนะครับก็เลย
วันอังคารรับงานขายขายหญ้าครับวันอังคาร
เออวันอังคารขอบพระคุณพ่อป๊อปคอร์นนะฮะ คิดถึงกระโบไปพ่อป๊อปคอร์น เราจะเปิด TikTok พ่อป๊อปอยู่ เปิดคอต่อเอามาเด้อครับผมมาเด้อขอบพระคุณ เอฟ ซี ในแอปแดงนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลย ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แม่ราณี
ตัดขนตา
ถ้าถ้าเป็นลูกหมาคุณแม่ราณี
ลูกสุนัขก็ว่าเนี่ยโอ้ย หมอหนีเลย
ลาแล้วไม่ดีอ่ะ
ปัดขนตาครับผมคุณแม่พาปัดขนตาครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เขาสิแห่งานมือเด้เขาสิแห่มือคือรถไปแห่งานเด้
ไก่น้องเสกโอ้ยไก่น้องเสกก็มีไก่น้องเสกมีหนึ่งตัวนะคะที่บ้าน
ไล่บักเคกลับบ้านเนี่ยบักเคเลย
ฟังเหนียว นี่หอดเป็นตา
มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อ
ดูไก่นะคะมาดูไก่ไว้นะคะ
อย่ามายุ่งของคนอื่นไปทำของตัวเอง
ผมขอไอ้ไอ้เดี๋ยวผมลงมัทนูที่งวงให้แซม บัตรอะไรนะมัทนูบ่
รุ่นนี้ก็ต้องเป่ามาธนูก็ทำงาน
บัวลอยอยากกินไก่ ขอบพระคุณ
ไอ้เยล่ะฮักง่ายเยล่ะ
ขอบพระคุณคุณชินนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ
โซ่โซ่โซ่คุณถ่ายรูปรูปลง
มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อแซมสันครับผมนี่แซมสันครับ เฮ้ยเสืออีกสิบแปดวิเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่แม่เร็วแม่เร็ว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 
เร็ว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 สิบแปดวิเร็ว เร็ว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 สิบแปดวิ
สิบแปดวิ
เร็ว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 โอ้ให้มันจบก่อนเถอะเสียงเลย
เร็วเย้ทันแล้วทันแล้ว
โอ้ยปาดปาดตีปาดโอ้โหคุณแม่ลานีขอบคุณมากครับคุณแม่ลานี ขอบคุณครับคุณแม่ลานี
ไปแล้ว
โอ้ย
บอกบอกนั่นน้ำ
เราชื่อหนูดีเว้ยชื่อนี่คือคุณคุณแล้วคะนี่
นี่บ่ มากัน
เราชื่อหนูดี
ไหนแนมซ้ำกัน
นี่แหละซ้ำนี่แหละเออ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้พรุ่งนี้พี่แซมไปแห่นะ
ขาลงแกงมันก็ลงหนา
รับงานแห่ไว้สองแสน นะครับรับงานแห่ไว้สองแสน
ขึ้นมา
นะฮะพรุ่งนี้เจอกันได้นะครับควานเสือจะพาขี่ไปรับงานแห่นะครับรับเขาไว้สองแสนบาท
อ้นขับ
รับเขาไว้สองแสน
บาทไม่ได้อย่าพูดคำว่าบาท
ไปสเต็กไปสุรินทร์บ่มือ
สองแสนคะแนน รับเขาไว้สองแสนคะแนน
ไปสเต็กไปสุรินทร์
จะขี่ไปหา
ติดตามเอ็ม วี พี ได้นะครับคุณแม่ราณีนะครับผ
ได้ได้ โอ้ เอ็ม วีพี
ม
โอ้สุดยอดเลย เอ็ม วี พีเอ็ม
ออดไปพุ่นแล้วก็ออกมาปีมาปี
วี พีแปลว่าอะไร
ก็แบบอะไรชนะเหมือนคือเล่น
ลงตรงไหน
อาร์ โอ วี ไหม เอ็ม วี พี ก็คือแบบ
จอด
อ่า
ไม่รู้
เฮียนคนออดก็เอาลงก่อนเฮียนคนออดจอดเฮียนทางนั้นก็เอาเฮียนทางนั้นเลย
เอ็ม วี พีมันคืออะไรอ่ะ
แคทนั่งอันนี้
มู
เอาลง
วอลลุ่ม
นั่ง
เพจ
ให้หนูนั่งมันจะกระเด็น
สวยมาก
ทีนี้พี่พี่เสือกันนั่งสิงที่ตีข้อกันแล้วก็ถ่ายรูป
สวย
เอ้วายุก็แข่งไปแล้วต้องไปแข่งแข่งหมดแล้วนี่หว่า เย่ เย่เย่เย่เอาใครกันวะ มีใครอยู่เนี่ย
ไหน
หมดแล้ว
คนอื่นก็ได้แข่งกูเลย
เออเดี๋ยวเอาเอาคุยกันเล่นกันเถอะ
มาอย่านะอย่านะ
ซุ่มอ่ะซุ่มอ่ะ ว่าว่าสิไปแข่งกับมูแน็กชาลีแล้วเขาว่าว่างอีกเที่ยงวะ สี่ทุ่มเนาะไปได้แข่งเนาะ
เขาไม่ก็แข่งเขาไลน์บ่
ในเซรีเขาจะใหญ่
บอเมื่อยก็
เขาจะใหญ่ดำไปกินเลยวะ
ตัวเองตัวเองเอ้ยแคทถ่ายรูปให้หน่อยดิ โทรศัพท์ไม่ชัดเลย คอนเสิร์ตของคอนเสิร์ตแคท
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ซูผู้ซูคนด้วยครับเด้อเข้ามาแล้วก็
โซโซ่กูมาถ่ายมา
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กูมาถ่ายน่ะ
กดกระดิ่งกด
มุมไหนอะ
พี่เสือพี่สิงยืนคนละเล
ติดตาม นะฮะ
ไม่นี่ไงของคอนเสิร์ตอยู่
ทั้ง แอปดำแล้วก็แอปแดง ฮะ แล้วเอากระเป๋ากระเป๋าอะไรนะ
โอ้ย เอาวะเอาวะอันนี้อันนี้เขาเขาไม่ค่อยขึ้นกับเราหรอกเขา
ว่าไอ้บึง ไม่ ไม่
เอาวะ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 ร้อนเลยวันนี้เจ้าเอาวะเอาวะร้อนเลยนะคุณ
เอียง เอียง เอียง
จูจะโวยยังยกมือ
เป็นยัง
โว้มาเขามาอยู่จ้างมาอยู่เนาะ
ที่ถอยออกเลย เจ้าเอาวะเอาวะทั้งผีถอยออกเลยวันนี้
วางได้ เอาบ่ ใจเย็นแซมใจเย็นอย่าฝ่าล้วนลูก
เอาวะเอาวะถอยเลยวะ
อันนี้ซุ่ม
เอาเอ้ย
เอาเอาเอา
เอาวะเอาวะที่
เอาเอา
เสียงคุณคุณมาแล้วเอาวะเอาวะ
ถอยหลังโจโจโจ
ถอยมุดเลยเมื่อกี้
เอา สวัสดีครับสวัสดีซูผู้ซูคนเด้อครับเด้อ
เสียงบอกเสียงเสียงบอกกันเอาวะเอาวะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยครับ
เออครับ ขอบคุณ
เอา
ช้างกำลังสับสน
เอ้า
เจ้าก็บอกเอาวะเอาวะไอ้ด้วย
เอา
กบอ้อยเอานี่อุ้ยอุ้ย
เอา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 
ช้างหลอนแล้ว
ถือโทรศัพท์มันมาแต่ถืออย่างงี้
ช้างหลอนแล้ว
เอา
ที่ไหนเนาะ
สะดุดตรงขนตาขนตานี่ใครไอเสือเหรอ
โอ้โห ใช่ขนตานี่ผมเขียนขนตาเอา
โอ้ยเป็น
เท่เลย
จากเป็นพี่แซมกลายเป็นอีแซม จากพี่แซมไปเป็นอีแซมไปเลย
เดี๋ยวจะไปงาน
ขนตาเจ้าเสือขอบพระคุณครับติดตามครีเอเตอร์ไลท์แล้วขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะข้อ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 ให้หัวใจนะฮะส่งหัวใจส้มได้นะครับส่งหัวใจส้มได้นะ เอฟ ซี ส่งหัวใจส้มได้นะครับ
เอา เอา
ไม่มีเสือไม่มี <laughs> ไม่มีไม่มีสวยมากเลยลายสวยมากโอ้ของแท้เนาะลายของแท้เนาะมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งดุ้งดิ้งอะเออไม่พบ
เห็นแลนด์
creator ที่เหมาะสมมาสั่น
อุ้ย อุ้ยแซมมียันมหาอุดด้วยพี่น้อง
แซมยันมหาวุฒิด้วยของแท้เนาะ
ของจริงแล้ว
แซมนะของแท้แซมนะของแท้
นี่ตอนคืนนี่เก็บกินหมดเลยนี่
นี่ของแท้เนาะ
อันนี้ทำอะไรครับ
ทำอะไรผมเอ่อไลฟ์สดในตอตอแล้วก็แอปแดงอยู่ครับใครเขียนคะใครเขียนพี่แซมเขียนเลยครับพี่แซมยกหน้าขึ้นแล้วเขียนเลยเก่งมากเลยพี่แซม
อ๋อ แก้มือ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 ไม่มียังยังไม่มีคนแก้มือ
แก้มือใคร แก้มืออะไร
ลบเหล่าใช่ไหม
แก้มือแก้มือ
แก้มือใคร เอามาเด้อพี่น้องเด้อเอาพายทองเพชรอีกแล
นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะลาดพื้น้
วเจอกันอีกแล้วกับพายทอง
ไม่ใช่ลาดพื้น
แล้วก็โอเค
เพชรครับพี่น้องต่อขนตามา
เออ ไม่ยังไง
ที่มา
นี่นี่ได้ลูกมวยเหรอ
ร้านไหนแซม
คือดูเขียนไล่
มวยมวยกันเลย
ร้าน Elephant Barber ครับ
สนุกเลย
Elephant Car Care
เขียนหน้าช่างจนชินเนาะอีกน้อยรับงานวัดต่อเขียนกำแพงวัด
พี่แซมแสบตาหรือคะกระพริบตาบ่อย พี่แซมไม่ได้แสบตานะครับ
เอออีหลีวะ อีหลีวะลองให้หมูเขียนหน้าช่างไปกินกำแพงวัดบ่หลายกันเลยนะพี่เนาะ
แล้วปกติครับผมปกตินะครับ
แต่ละคนไม่จะกินกินเลย
เพราะว่า
มาอีกแล้วมาอีกแล
เออให้ได้เดียว้กัน
ส ร้างมันบ่ได้
ว
เขียนกับกระดาษมันง่ายเด้เขียนกับสร้างเด้มันกัดติ๊ก
กระดาษมันเรียบเด้กระดาษมันเรียบเด้
ไปแล้ว
ทำไมหน้าพี่แซมสวยจัง
ไปจะหา
รับรับเขียนนะคะ
เลย หน้าหล่อจังเลยพี่แซม
รับเขียนกำแพงวัดต่อเลย
Very very pretty
ตามอันนี้ก็
เลทิน
ปรับลวดลายสุดยอดเลย
เฮ็ดเนี่ย
อ่ะคอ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 
ลวดลายพี่แซมสวยจังเลยนะคะ
คอคอโอ้ย คอคักเด้อพี่น้องเด้อคอคักคัก
เขียนปลา
หล่อมากเลยพี่แซม
เด้อ คอคักคักเด้อพี่น้องเด้อคอคักคัก
พี่แซมอยากลอง
ทำไมหล่อจังเลย
เด้อ คอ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 มาเลย
นี่ยืนยืนอย่างนี้เหมือนช้างในรูปภาพเลยพี่น้อง
ไม่ไม่
นะครับ
ถ่ายขึ้นไปแต่ทีแรก
ทำไมหล่อแห้งแท้
ภูมิใจเสนอ
เบิ่งหน้าตาดีเลยนี่
ที่ปิดปิดมีเสียงเพิ่นไหมที่บอกรูปเพิ่นจะมีบอกจุดๆอยู่
ธรรมดา
เอามาเด้อครับพี่น้องมาเด้อจ้าเด้อมาเด้อเอาคือเป็นแข่งกันนี่
ท่านเด็ก
อ๋อ นี่เหรอ
ก็ร่วมอ่ะ
นี่เหรอแข่งเหรอ
ประมาณ นี่อันนี้อันนี้
ซ้อมไว้ซ้อมไว้วันนี้ไทย
เอ
อ๋อเอากดแข่งนี่
อ
เราจะขึ้นไลฟ์ที่ต่อเป็นครั้งแรก
เหรออ๋อแล้วก็คนคนกดแข่งเหรอ
น่ารักจังพี่แซม
น่ารักครับผมน่ารักครับอ้าวสูงกันอีกแล้วพี่น้อง
ลายเต็มหน้าเลยครับ
รอวันนี้จะ
บ้านใกล้เรือนเคียงสูงกันเป็นมือ
เขาจะ
เดี๋ยวรอไป
ฟัดกับแซมวันนี้
เออเดี๋ยวรอไปเล่น
อ้าว
ว่าสิลองลองเล่นเบิ่งนะครับว่าสิหลายมือแล้ว
เออไฟจุยสู่แซมในบ่บ่
สู้บ่ได้ดอก
โอ้สู่ได้เขาไปไปเกี่ยวกันเนาะแพ้แพ้แพ้ชนะด้วย
โอ้ยแค่ทายแค่ทายางไพ่โจเลยไพ่โจกินขาดแล้ว
เจ้าเจ้านี่แม่แม่ที่พี่เสือใหญ่
ทายางเอฟเอ็กเอฟเอ็กเนี่ยเพลงอย่างนี้
ได้ได้วิทย์เลย
น่ารักจังพี่แซมพี่แซมแต่งหน้าไปไหนคะค
เอวะผู้ใจเขาวะ ออกุงานครับ
ณแม่รัตดาพร
ออกงานพรุ่งนี้ครับ
อ่า พี่แซมออกงานพรุ่งนี้ครับ
ใช้รับไปใช้บุรีรัมย์บอก
รับงานไว้สองแสนครับคุณแม่รัตดาพร รับงานไว้สองแสนคุณแม่ อืมขอเจ้าของแล้วเพิ่งชนะไปตะกี้ <laughs> คุณแม่ลานี ขอบคุณคุณแม่ลานีนะครับเพิ่งชนะไปตะกี้ กลับมาใหม่ไม่มีใครแข่งด้วย
มี คือสีจางเลย
เราจะเอาลายวันพีซต่อไปเอาลายวันพีซวันพีซเสร็จ
คือลาย ลายอะไรว่าลายลายวันพีช
เป็นธงธงจนสลัดเนี่ย
เออจะสลัดไงเห็นนี่เห็นบ้านเอ้ยพรุ่งนี้เฮ้ยเสือเสือพรุ่งนี้มันเกิดกระมังนะสามโมงเย็น
อ้าวกระมังเงินเกิดนะ
เออ พรุ่งนี้งานวันเกิด
ไม่ได้ขึ้นอยู่รอบรถท่าน
ไม่ได้ขึ้นรถ
สามโมงเย็น
ต้องไปหาวันเกิดกัน
สามโมงเย็น
โอ้ขึ้นเลยคือเขาสามโมง
สามโมงแรงสามโมงแรง
อ๋อขึ้นขึ้นไปพุ่นลงพุ่น
ขึ้นไปลงนั้นเลย
โอ
เออเอาขึ้น้ไปลงเลย
รับงานไปเนาะเออรับงานไป
รับงานไป
เออเราเรา
เขียนเขียนเขียนเอาจอกเอามาเขียนให้มันเขียนให้มันเร็ว
ขึ้นไปลงนั้นเลยเหรอ
รับงานกินวันเกิดครับพรุ่ง
มือ
มือนอกล่างแล้วเขียนช็อกไปเลยเขียน
นี้ รับงานกินวันเกิดไว้สองแสน
ลงเอาช็อกลงสีไปงามเลย
บ่ายสามลากไปเที่ยง้หมดแล้ว
เย กดกดดิกดดิดิมันคือกดในมือนะเออ
เอ
เย
อสุดย้อดจวดจวดไปเลยพี่น้องจวดจวด
เอาระหว่างอันนี้เป็นน้าปะอันนี้เป็นหลานนะ
ใคร
ทองเพชรก็เป็นลูกของน้องสาว
ไอ้ทองเพชรเป็นเป็นหลาน
เรียกเขาเรียกว่าไง
น้าน้ากับหลาน
น้ากับหลานนะครับเจอกันนะผม
เออน้ากับหลาน นะฮะสะดุดขนตามากแม่รัตดาพร
ต้องเป็น ต้องเป็นกับเป็นหลานแล้วอันนี้เป็นลุงแล้วครับ
จากจาก
เออลุงบ่ลุงบ่
ไปจากพี่แซมนะครับจากพี่แซมเรียกเป็นอย่างนี้ เรียกอะไรดี
อ้าว
เออ
แต่มันมีตลาด
ทำพูดเรื่อง
เอ
ห้ามพูดเรื่องตังเข้ามาเลย
เอ
ครับ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ เอ กดทั้งวันไหนเลยแต่ว่ามันกดกดไม่ดีกดไม่ดีกดเป็นไรตายังไม่หลุดเลยคุณแม่ลานีเข้าเริ่มอีกแล้ว
ไม่เขาชอบแบบเขาชอบแบบ
เรือตื่นเต้นตื่นเต้น
นิ่งนิ่งนิ่งเออ
เออไว้นิ่งไว้นิ่งเลย
ไปดูคีเตอร์ที่เขาไลฟ์เขากดทั้งวัน กดทั้งคลิปอะ
ก็จะมีอะไรนึงอ่ะเออการนะอะไร
ว่านั้นเขาหมดยุคไปแล้ว
ไม่มาทำเขาทำอะไรเงี้ย
ก็สมมติว่าเขาส่งของขวัญมาใช่ไหมเป็นรูปเมื่อเป็นหัวใจก็ทำรูปหัวใจ
เออ
N เอ็น
เออ
พี ซี ไงอะไรเงี้ย
ก็คืออะไรทำนี้ทั้งทำแบบทั้งไลฟ์เลยนะ
เอ็น พี ซี เออก็เขาก็ก็ส่งข้างไลฟ์ไง
น้องน้องที่เป็นปานอ่ะน้องที่เป็นปาน
ก็ส่งข้างไลฟ์ไง
เอ
เอ้ยกดอีกเอออะไรกดเอาไว้เออ
มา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 พี่น้องมามาเด้อมาเด้อมาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อจ้าพี่แซมรอเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราชื่อหนูดีสวัสดีครับเรา
กินอะไรอ่ะ
กินอะไร
ชื่อหนูดี
กินอะไรไปกิน
ครับโอ้ไอแซมไหมเท่มากๆเลยฤาษี
แล้วแต่
<laughs> เปลี่ยนผ้าโพกหน้าเป็นสีชมพูให้ฤาษีแล้วเนี่ยทำไมฤาษีเหรอเออ
แอปเบล ไลน์คิตตี้นะไม่ติดลิขสิทธิ์มั้ง
ไหน
ลิขสิทธิ์หรือมั้งนะ
อันไหน ฤาษีเหรอ
อืมไม่ติดติดลายคิตตี้ลายนั่นลายนี่เป็นยังไงวะเนาะ
เพราะบ่ได้เฮ็ดเพื่อการพาณิชย์เด้ไม่มีปัญหาดอก
ไม่รู้ อืม
เราไม่ได้ทำเพื่อการพาณิชย์นะ เอามาเด้อครับผมมาเด้
โอ
อเคาะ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 เฮ้ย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 
้ยไม่ใช่รีบปาดอีกแล้วเขาฝั่งนู้นฝั่งตกให้ฝั่งนู้น
โอ้ อ้าวหัวหน้าเผ่าไปแล้วโอ้ยหัวหน้าเผ่าข่อยไปแล้ว หัวหน้าเผ่าข่อยโอ
เรียบร้อย
หาเขาบอกไปได้
้ย
เข้าไหน
ฮะ
เขาเขาส่วนตัวเขาจะถึงที่ชื่อ
โอ้หัวหน้าเผ่า
มาเลยเดี๋ยวเจ้าขึ้นเลยเดี๋ยวขึ้นตอนนี้เลยดิ
หัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่า โอ
คุณแม่มานี้คุณแม่มานี
ยขอบคุณแม่มานีครับหัวหน้าเผ่าข่อย
คุณแม่ลานีคุณแม่ลานีเย
เฮ้ยมาแล้วมาอ่ะสู่กันแล้วพี่น้องสู่กันแล้วอ้าว
้ โอ้สูงกันแล้ว ผมว่าให้เพิ่นได้ไปเปย์ให้ได้เอียงนะ
เออ
แนนแนนนัตสึ
เออ
จะไปส่ง สาวไทยนี่แหละ
เออสาวไทยเอามาเด้อจ้ามาเด้อพอขนตางอนพี่แซมเป็นแอปแดงคือมีสีเดียววะ
ภาษาเกาหลีมันขึ้นมาด้วย พ่อเป็นคนไทย
แอปแดงไหมแอปแดงก็มีสีเนาะ
เออ แอปแดงไม่มีมีแต่ Super Chat แม่แม่ส่ง
เออแอป
Super Chat ก็ได้นะครับผม
ซุปเปอร์ แข่งส่งแข่งใคร
ส่งแข่งกันเองนะครับผมใครส่งเยอะ
เออ ส่งแข่งใครอ่ะเอามาเด้อครับผมมาเด้
น้ำบานสาวเลยว่า
อมาเด้อครับผมมาเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอีหยังก็แจ้งเข้ามาได้นะครับผม
เตอร์มีช้าง เตอร์มีช้างไลฟ์ประมาณยี่สิบนาทีลง
มาเด้อพี่น้องมาเด้
พีเคอย่างเดียว
พี เคยี่สิบนาทีลง
อ มาเด้อจ้ามาเด้
ไอจู่มีสามอัน
เตอร์
อ
เลย
มีช้างนี่เขาเปิดมาเพื่อ พีเคกับ
เหยียบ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 ค่อย
เอ่อบัวบานแปดแปดอย่างเดียว
มาเด้อพี่น้องมาเด้
ไพ่มาไพ่กับบัวบาน
อ เอ๊ปรบมือปรบมือโอ้โห หัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่ามาส่งให้บ้างหัวหน้าเผ่า
พอแล้วนะพอพอแล้วพอแล้ว
หัวหน้าเผ่ามาส่งให้ทางนี้บ้างครับหัวหน้าเผ่า
ไหนลูก
มาเด้อจ้ามาเด้อ
ลูกบัวครับ
มีบัวบานกับมีหมา
ไม่ เจ้าติดตามตัวเองผม
พ่อขนตางอน
ผมมีสามอันอ่ะ
ติดตาม
ป้านาวันนี้ไม่ไปทางนู้นหรอป้านา
สามอันเลย โอ้ตายเลยวันนี้
เบอร์มหาสารคาม
ไม่ใช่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 
คุณแม่รัตดาพรต้องมาเที่ยวคาเฟ่บัวบานสักครั้งนะครับคุณแม่รัตดาพร
อันนั้นโจโจ้
เพื่อที่จะอ่ามาเยี่ยมพี่แซม
เตอร์ผมบอกผมติดตามเหรอ
มาขี่พี่แซมมาเยี่ยมพี่แซมเด้อพี่น้องเด้
นี่แม่นุ่นแกบอกจะมาจะมาจริงไหมนี่
อ แม่นุ่นนะ
แกว่าจะมางานบวชเนี่ยให้ขี่พี่แซม
บอก ก็ให้เราขี่ไว้ขี่จากสองสามนาทีเดี๋ยวก็ลงเลยตัว
เดี๋ยววะ
เอา
บานจินดา
ขี่จากบ้านซุ่มเข้านี่ไป สิเป็นยังไอ้แซมก็สิเป็นยัง
ไม่นอน
ถึงขี่แล้วก็แล้วตัว เราจะมีปัญหาในเฉพาะเดือนทุนละพฤศจิกาแหละ
แหมครับ
เออ กิติพรวันนี้พี่แซมหล่อมากขอบพระคุณครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
พี่แซมหล่อมากครับวันนี้ก็กด
วู้ วู
subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
้มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อครับเด้อวู้ว
เดี๋ยวอันนี้ก็เสูร็จน่าจะเสร็จพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้ทำครัว
้ เอ้าไอเสือ เสือ ทองเพชรชนะแล้ว
เขาปาดเองว่ะ
ผู้ได้ปาดโอ้หัวหน้าเผ่า
นี่ริม กด
กดอีหยัง
กดรหัสผ่าน
ไม่เห็นอย่างไม่เห็นอย่าง
โอ้ยปาดกัน
ตามเหรอได้
ปาดกันคือ คือปาดกัน
ปาดครับโพด้แพ้ได้ไง
แห้งแท ปาดแห้งแท้แห้ง
โดนปาดครับ
ห่างกันแค่บ่ฮอดร้อยคะแนนปาดกันแห้งแท้
โอ้โดนปาดครับ เมื่อนั้นไอ้ไปไปไอ้กับแม่ริมเนาะ แข่งกับตูลู บอตอนตอนแข่งกับไอ้แล้วได้อยู่วะก็ได้เก้าพันเด้
เออ
พอไปแข่งกับตูลูสองคนร่วมกันได้สองพัน โอ้ยยอมเลย
มือใดมือมือใด
มือไอ้ไล่เลยมือแล้วพี่การวะปะ
บอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นไหลเพิ่นไหลย่ามย่ามนั้นน่ะบ่
เออป้าไปแข่งกับตูลูไว้สันไปแข่งกับของของของจะของสองคนร่วมกันได้สองพันของเขาได้เก้าพันเนาะ
เออ เออ เออ
บัดมาแข่งกับไอ้เพิ่นได้เพิ่นได้เก้าพัน
เสีย
ไอ้ได้ไอ้ได้สามพันโอ
เสีย้เสีย เสียเสีย นี่คือสี่นะคะ
เราปาดเบาๆอะไรพ่อสิงห์นะฮะขนตาเลิศแสมของแท้เนาะพี่แป๊บมาแล้วพี่แป๊บพี่แป๊บมา พี่แป๊บมาแล้วครับพี่แป๊บมาแล้วพี่แป๊บ แป๊บซี่แป๊บซี่แป๊บซี่ดีที่สุด พี่แป๊บไปไหนแล้วพี่แป๊บ
นี่สิออกงานแล้วนะคันสิออกงานแล้วดิ
เต้งถามเต้งถามเต้งบอกบอกนะคะให้หน่อย
บอกว่านะคันมือวันที่แปดเดือนหน้าจะว่างบ่เดือนมิถุนา บอกเขา เอฟ ซี สิมาขี่อ่อมบ้านนี่คือ คันว่ามีงานเขามากอะมาบอกไงเด้อ สมมุติว่า เพิ่นเพิ่นให้ขี่อ่อมนี่ให้ห้าร้อย แต่คันว่าจะมีงานจะมาบอกไงเด้อ
ไปได้สินะครับ
เออคันว่าวันที่แปดจะมีงานจะมาบอกมันจะได้หา
อ้าวแก้มือแก้มือแก้มือพี่น้องแก้มือ หนึ่งหนึ่งสองสอง
เอาอะเรื่องเกี้ยครับ ออกงานมื่น นี่อยู่ไกลขึ้นรถไปลงอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนี่
ออกงาน รับงานเข้าไว้
งานมันเกิดงานมันเกิด
รับงานเข้าไว้ รับกินงานมันเกิด
สวยไหมคะน้าขันสวยไหม น้าขันไปไปเขียนจ้างได้นะคะ
เอาลงสี
ไปเขียนจ้างได้
เขาเขียนเองเถอะ
หมอยอมแพ้หมอยอมกับผมหมอยอม หมอยอมหรอก หมอยอมเป็นไงหรอก
เราลงสียืนลงสีเลย
ขอบพระคุณคุณวาดฝันขอบพระคุณคุณหนุ่มเอฟซีอุ้มบุญบัวบาน
โอ้ออกออกมามันเกิด
ไม่ต้องลงสีดอกอาจจะชอบมาลงสีเขาเลือกสีลงตัวมันลง
นะขอบพระคุณคุณ กุ้งนะครับคุณแม่นิชาภาคุณ
สีเย็นเย็น
หนึ่งคุณวาดฝันคุณโอ้
สีแดง
เขาเขาเน้นชุดบอสีแดงั
หลายท่านเลยนะคร บ ขอบคุณคุณมะ
คุณแม่ได้ย่าบดีจัดให้เล่นเล่น
มหาวิหาร
สีเขียว
คุณกุ้งกั้ง
บ่มีสีเขียวน้ำเขา
คุณกุ้งกุ้ง
นี่บอก
คุณดอกกุหลาบโอ้หลายท่านเลย
พี่บอกว่าใส่
ลำพูนเอาไป
บอกว่ามีชุดหลายยูสีเขียวเต็มเลย
เขียนหน้าสีเขียวด้วยพี่
มาเด้อจ้าพี่น้องมาบึงไอ้แซมเด้อแซมกำลังจะเขียนหนาครับ นะฮะ พี่แซมกำลังเขียนหน้า
มาในเที่ยงเว้น
แต่ตอนเย็นพี่แซมก็เก็บกินหมดนะครับตอนเย็นพี่แซมก็จะเก็บกินหมดเด้อพี่น้องเด้อ เอาปรบมือปรบมือให้หน่อยปรบมือให้กับ เอฟ ซี ที่ส่งของขวัญให้และ เอฟ ซี ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ดูทั้งสองช่องทางเลยขอบคุณมากขอบคุณมากเลยครับข้อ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 
คุณวาดฝันสวัสดีครับ
ดูดิดูดิเสือมาดูดิ
เดี๋ยวนะเอาคลิปอยู่
ดูดูเดี๋ยว ของแท้เนาะ
เต็มหน้ารถเลยบัง
ขี่ประตูนำมาเลย
บ่บ่ดำบ่
บ่มีคนละข้างของคนไหนหรอก
จำไม่ได้อะไรบ่ไปแกไปอยู่เลย
อันนี้ผมดีเป็นกับสีว่านอยู่นะ
อ๋ออีพ่อเว้ย
อืมคุณถูกว่าครับ
ผมแรกจากรักคุณแม่
ผมอยู่
นี่คือพายแซมสั้นนะครับติดตามเราได้เลย
มันจอดได้พอดีละ รถเขียว
โอเคครับผมสุดยอด
นี่เป็นตัวอูดอยู่ อูด
โอ้ยโอ้ยสุดยอดแล้วสองสามสามแล้วพี่น้องสองสามแล้วสุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยจ้า สุดยอดเลยจ้าสุดยอดเลยโอ้ในแอปแดงมีคนไหนมาพีเคน้ำข่อยในบอในแอปแดงเลย มีมีคนมาพีเคน้ำข่อยในบอ สุดยอดครับพี่น้องขอบพระคุณคุณหนึ่งครับส่งหัวใจ
แต่งเลยเนาะ
นิ้วห้า แต้มนะฮะขอบพระคุณคุณ
มันอยากออกงานเหรอครับจบ
อ่าโอ้หลายท่านเลยเอ้สุดยอดสุดยอดครับ
เตรียมตาไปงานเลย
โอ
ขอบพระคุณคุณแม่กุ๊กไก่นะ
มัน้งามจนโดน
ย
ครับ
ตากูว่า
ไอ้เจ้า
ขอบพระคุณ
แล้วกัน
เจ้าหูถึงกูเตะกระตาแข้งเนาะ
หลายๆขอบคุณคุณแม่ตายนะคุณแม่ตายขอบพระคุณไปอย่างสูงครับอุ้ย เอาอีกแล้ว
เตะก็ปาดอีกแล้ว
หัวหน้าเผาอีกแล้วโอ้ยหัวหน้าเผาเลย โอ้ยไปหลังเอาเอาใบบัวมาไหลแข้งเลย
โอ้โห
เฮ้ยเนี่ยมีคนส่งใจโอ้โหจังส้มโอ้ย
เอ้ยเอ้ยร้อยแต้มจากคุณแม่กุ๊กไก่ครับเอ้ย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 มามาเย่ แม่นายนา เอฟ ซี แซมสันนี่เองพ่อป๊อปคอนเดี๋ยวพ่อป๊อปคอนรอส่งให้น้องอบอบอบได้เลยนะคุณพ่อป๊อปคอนรอส่งให้น้องอบอบได้เลยเฮ้ยหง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 มาแล้วหงจากใครอ่ะหงจากใคร หงหง
เดี๋ยวบอกมันมีทะเล
หง เสือหงจากผู้ใดเสือ ไม่เห็นไม่เห็นบอกเลยมีหงจากใคร หงจากผู้ใดเอ๊ะเสือหงจากใครหงที่แกมีหงด้วย หงจากใครหง
คุณวาดฝัน
คุณวาดฝันเอ้ยหงพี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องเลย
ครับเหลือสำหรับแชร์ครับ
ครับ
ครับผมเอ้ของแท้ของแท้
แต่ก็เห็น
ของจริงคุณของแท้
ว่าท่านได้ยินยัง
ขนตาแซมอะไรพ่อสิงขนตา
ทีนี้
ตาแท้ให้เสือเขียนครับ
แซมเลิศมาก
ไปแล้ว
ก็เลยจับ
ในเวลาแล้ว
เนี่ย
มันจะเป็นดอกเตอร์ของเรียนอีกแล้ว
มันมีเขาเรียกแล้ว
มันเรียนหลายโรงเรียนเรา
ผู้ใดเอ้า
มันเรียกเก่าเลยล่ะ
เดี๋ยวโรงเรียนเก่าอีกแล้ว
บังมิงคือเลี่ยนเลี่ยนหลายเลี่ยนเถอะวะ
แล้วก็จะเป็นดอกเตอร์
เป็นด็อกเตอร์ได้เขาต่อปริญญาโทอ่ะมิง
มิงกันนะ
ต่อปริญญาโทล่ะ
โอ้ของแท้ดีมิงไม่ธรรมดาเลย
บัวไอ้บัวบัวเรียน
เอามิงเรียนเรื่องเรียนไหน
บัวเรียน
ฮะ
โรงเรียนเก่าโรงเรียนเขารู้ว่าเราเราใจ
เย้ใกล้แล้วใกล้แล้วเอ้ยใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วเอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว มีคนปาดมาเนาะถ้าเบิ่งเดินมีใครปาดไหมหนูอย่าปาดเด้อพี่น้องขอบพระคุณคุณป๊อปคอนครับ
นะหนูแข็งใส่นะ
ขอบพระคุณ
จริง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 
ห้ามเอาใบบัวมาเล่นเพลงของชุมชนอ๋อเหรอทำไมผมเห็น น้องอันนั้นยังได้อยู่เลยเป็นผู้หญิงเฮ้ย
ให้กินน้ำ
เฮ้ยโอ้ยเสือขนาดแล้วเว้ยเย
กดกดกดดิกดดิกดเชียร์ดิ
้ เย้ โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ที่ต้องเกิดได้
สุดยอดจ้าสุดยอดจ้าของแท้ของแท้
หา เออหาอยู่
หาอะไรเขาหาอีก
หาบอกเงาะ
หาเงาะ
บอกให้บอกหาวิน
ที่ไปทางไหนต่อน้อยเนาะ
ไปไหนแล้วนะไม่ไป
ตัดการเชื่อมต่อกัน
ติดตั้งหน่อยทำดิไอ้ไอ้กูเสร็จกูเดินออกมาดิ
เอ๊
นี่สิง สิง
นี่อย่างเลย
สิง
อะไรจ๊ะ
อันนี้ง่ายนี่
ใช่ของไม้มาโชว์
อันนี้หยอดหยอดอะไรนี่สิงสิง
พี่ว่าจะมือหาย
สิง ว่าได้เปี้ยนี่มึงเปิดปุ๊บ
จะว่าจะมือหาย
บ่พ่อสองมือหรอก
เย่เย่เย่เฮ้ยนี่ช้างสุรินทร์ช้างสุรินทร์นี่ช้างสุรินทร์
ผู้ใดสั่งสุรินทร์ เราจะ พี เค กับเธออ่ามาเลย มาลูด
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เอาสร้างสุรินทร์ก่อนเด้อเตรียมตัวโหลดขึ้นเลยจะขึ้นเลยจะขึ้นเลย
ต่อคิวเลยต่อคิวเลยต่อคิวเลย
จะขึ้นเลย
ผู้ใดสั่งสุรินทร์
ทีมงานอะไรอยู่
นี่ครับแม่แม่ดู
เบา เออ
เอา แม่แม่ดูลายนี้นะครับ มหาอุด
มาเลยลินเตรียมตัวเลย
มหาอุด
มาแต่งาน
มหาอุดณจังงังพี่น้อง พุทธณจังงังโมกรุณายะเอ็นดู
หาไฟ
ท้ารูไฟขึ้นเออ เออ
นี่เขาเขียนเป็นตัวโซ่ไว้ในกลาง
แต่ก่อนจะเขียนลาแล้วไม่เดีย ประมาณว่าลาแล้วเมีย แต่พี่จะไปบวช
มีใครมีกินน้ำกินน้ำ
เออ เฮ้ยสั่งกินหนังยังเนี่ย
กินแล้วใครยังอยู่
ใครลึง
พวกใครยังอยู่แล้ว
น้ำ ก็
มาเลยจ้าพี่น้องคุณแม่กุ๊กไก่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับคุณแม่ลินดาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณหลายๆเลย
ฝากกดแชร์ด้วยครับฝากกดแชร์ด้วยนะครั
นี่ฝากกดแชร์ด้วยนะขอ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 ให้เราด้วยนะเหม็นบ่ขึ้นบ่ตัวนี้
บผม ฮะให้เปิดเบิ่งเหม็นที่เมื่อคืนเลย ยังเลยนะ
เด้อเด้อปกติเนี่ย ติดตามเราได้เลย ติดตามเราได้เลยช่องช่องอะไร
Elephant Thailand โอเคครับผมสุดยอด อ่ะคุณมันคุณไม่ต้องไปลงคลิปช่องคุณน้อยๆนะคุณลงกับช็อต
ก็อย่าง
ผมมาลงช่องใหญ่ดิ
คลิปอะไร
ช็อตคุณก็ลงแต่ช่องภายลูกเดือนเจ็ดคุณไหม เออ อัดเข้าไปได้ช่องเลย
ไม่ไม่ไม่ ไอ้อาจารย์ลงช็อตอยู่นี่
อัด หมอไม่ถึงว่าช่องหนึ่งลงในช็อตเองครับอัดคลิปลงมาช่องนี้
คลิปตัวไหนคลิป
คลิปนี้คลิปนึง
คลิปลูกที่ลงไหน
คลิป
ใช่ปะไอ้เนี่ยเอาเราใส่
ทั่วไปคลิปยังผม
เออ
ไปไว้น้ำ
บ้าที่เฮ็ดช็อตลงลงช่องนี้ ตอนนั้นมันไหลโอ้โหมันต้องมาไหลมันอยู่แล้วใช่ไหมสาวคลิปกินเรื่อย สาวคลิปมันกินมันอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ เดี๋ยวเอาปั่นช่องนี้ก่อนนี่นะครับสามแสนโอ้โห ยอด คนดูก็สามแสนละเย้โอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ย เอ้ยเอาปรบมือปรบมือเอ้เอาคือไม่เสียง
เอ้าทำไมมันไม่ไม่ดังวะเอามันมันมันติดรถไป
เอาคือ ฮะ
มันติดรถ
เอ้คนจัมโบ้ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว
เอาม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 าเอ้ยเอ้ยชนะแล้วเสือ
แม่กระต่ายสวัสดีครับแม่กระต่ายยังไม่ชนะเอาขอ
ชนะแล้วเสือ อะไร
challenge challenge
อ่า
ขออีกสี่คนขอขออีกสี่คน
ขออีกสี่คน
เดี๋ยวขอดูไลฟ์ช่องนี้มันไม่ขึ้นวะ
ขออีกสี่คนขออีกสี่คนแล้วทำไม YouTube ไม่ขึ้นเมนขออีกสี่คนขอ
อุ้ย ยัง
ขออีกสี่คนขออีกสี่ท่านครับ ขออีกสี่ท่านไม่สามารถบรรจุเป้าหมายได้อะไรเสือไม่ได้ละ เดี๋ยวไม่ได้
สองขึ้นแล้วพรุ่งนี้ครูไปโรงเรียนแล้วเขียนหน้าจะไปไหนพี่แซม
ไหน
คุณมาไลฟ์จะไปรับงานพรุ่งนี้ครับผม
อ
ไปรับงานพรุ่งีนี้ครับ
ขอบคุณคุณโขมรัตน์ครับขอบคุณไปอย่างสูงนะครับเอาสู้เขาสู้เขาแม่สู้เขา
โอ้ ยัน โอ้ยันกันท้องอืด
สู้เขาสู้เขาคุณแม่กุ๊กไก่ขอบคุณมากครับเย
วิพี่แซมแต่งหน้าจะไปงาน กดดิกดดิ้กดดิกดดิกดดิ้
เย มาเด้อมาเด้อมาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
ไลฟ์จนกว่าแสงจะหมดนะพี่น้อง
ไปจนกว่าแสงหมดคร
แสงหมดัก็ไปหาพี่วัวต่อ
บ ครับผม เอาหน้าไปใส่
กลับแล้ว
อี เฮ้ยสองรับสามแล้วโอ้ย พี่เสืออีกหนึ่งนาทีชนะแล้วชนะแล้ว
ถึงป่าดิของเรา
เออหัวหน้าเผ่าไม่มาเฮ้ยใครโทรมาเสือ
กดทิมอะ
ก็ถือดีป่ะ
เอากดหมายถึงว่ากดผิดว่า
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าพี่น้องเด้อโอ้พี่แซมเขียนหน้าลายมากโอ้เขาไปเอาสับปะรด อันหน้าไปเอาสับปะรด
พี่แซมหล่อมากใช่ครับ
พี่แซมหล่อมากครับผมหล่อเลิศเชิดยิ่งเยอะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่แซมนะเป็น
คุณป๊อปคอร์นคุณป๊อปคอร์นโรซ่า
อีแซม เอาขอเย
โรซ่า คุณ
้คุณมหาวิหาร
มหาวิทยหาร
เย
เอ้อ
มหาวิหาร
คุณแม่สังเวียนไปรับงานพรุ่งนี้ครับรับงานที่หน้าหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
เทวา พี่แซมแต่งหน้าไปรับงานครับพอดีเขามาจ้างไปรับงานนะห้าร้อย
แม่กุ๊กไก่ให้กระทงมานั่น
เย
ยี่
้
รับงานห้าร้อยเอ้ยพูดพูดได้อยู่แต่ห้ามมี
พูดได้ห้าร้อยคะแนน
ไปรับงานที่ไหนคะ
คุณแม่วิกเตอร์เลียก็บอกเย้สุดยอด
วิกตอเรีย
หล่อแล้ว หล่อแล้วพี่แซมหล่อที่สุดครับอ่ะถ้าหล่อแล้วก็ส่งของขวัญให้พี่แซมได้นะคะ หล่อแล้วก็ส่งของขวัญให้พี่แซมได้นะคะ
น่าจะรับกินวันเกิดค่ะแม่สังเวียนใช่ครับวันเกิดของ
รับคิว สิงอ่านแม่ต่ายด้วยครับผม
ของอะไรของกะละมัง
ฮะ
ของกะละมัง
อ่าของกะละมัง ให้มาอบมาคุมเด้ออย่าพูดเรื่องว่าจ้างอย่าพูดครับผม
ได้ครับ
ต้องมาเชิญชวนไป
แล้วก็เชิญชวนก็เชิญชวนนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ คุณแม่กุ๊กไก่เอ
แพ้
ฮะ
โดนปาด
เฮ้ย โอ
โดนปาดโอ้้ยปาดอีกแล้วพี่น้อง
ย มาเจ้ามาเลยดิมาพร้อมแล้วจะส่งมาหลด โอ้ยมามามาส่งมาเลยมามาส่งมาเลย
ตรงนั้น
เออ มา ส่งมาเลยเจ้ามาส่งมาเลยมาเลยหัวหน้าเผ่ามาเลย พี่แซมใช่ไหมคะ
คือไปไกลแท้
พี่แซมพี่แซมครับผมพี่แซม
ไกลครับผม
พี่แซมนะคะพี่แซม เดี๋ยว
อ่านนั้นแปดสิบแปด
ไหนเจ้าขึ้นมาส่งมาล่ะ ได้ล่ะ
สิบแปดบวกกันด้วยสิบแปดบวกน้ำ
ส่งมาเลย กดตัวไหนล่ะที่แปดบวก
บอบอหมายถึงเขากำลังไล่หรอวะ
บวกที่แปดบวกที่แปดบวก
งานละห้าร้อยเมื่อไหร่จะครบสองล้าน
<laughs> คุณแม่วิกเตอเรียขอบคุณครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไม่จากกมลไปงานหน้าร้านก๋วยเตี๋ยววันเกิดกะละมังครับ
เกิดกระมัง เขามาเชิญชวนไปครับเขามาเชิญชวนไป
วันเกิดกะละมังครับ
คุณแม่ธัญญาขอบคุณครับ มาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อจ้าเด้อ ไหนล่ะคนที่พี่เคไปทางไหนล่ะ ไหนคือเหยียบแม่ขันคนที่พี่เคน้ำข่อยพี่แซมน่ารักอ่าพิเศษเลยวันนี้ห้าห้าห้าหล่อมากสุดยอดนะครับเม้นในแอปแดงไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเสืออ่านนะครับเม้นในแอปเสือนี่แบตจะหมดแล้วนะเสือ
เท่าไหร่
นี่มันจะเบิดสิบเปอร์เซ็นต์น้ำเติมเลยผม
ได้
ไหน
ดาวมันเสียวอ่ะ
แต่เสียไปส่อมมันเนาะ ต้องไปส่อมมันเนาะ แต่เชิญชวนล่องไหนเสือนี่ไปช่วยล่องไหนนี่
เราช่วยตัวเอง
เราเชิญเองบ่ มาเด้อครับบัวอาจจะไปกินข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว เจโซ โทรไปหาเจโซให้ให้ให้เขากัน
อยู่เรียกกันได้มันเลยสามเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวในแอปแดงผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับเพราะแบตมันเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ขอบพระคุณมากที่เข้ามารับชมมารับฟังนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะพี่แซม เออ เอาเสือปิดบ่ได้วะ เสือ